เย็นนั่นตู้เย็นเขาพอก็ยังนะ
แม่นบ่
เตือนวิญญาเขามาถึงหมอเออวิญญาเขาเราอยู่มุกอาหารเราเห็นบัตรขาวเราไปพูดแล้วขาวไปยามีเรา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 ไปส่งมวยเอาเอาหัวหัวหัวแก้วอะไร
<laughs> จบมวย
เอาไปส่งมวยละ
พี่สั่งว่าแท้
ผักบุ้งกับกุ้งนาง
ในใช้โทรศัพท์ไอ้ชื่อให้นะ
ผักบุ้งกับกุ้งนางทะเลนั่นเขาอีพลอยนะเขาอยู่นี่แหละ
สบาย
ฮะ
ในใช้อันโทรศัพท์ไอ้ชื่อให้นะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่น้ำอยู่น้ำมาเปิดพุ่นละ
อยู่ในไอ้เทิดบ่
มาเปิดสดนั่นละ
ไอ้เทิดอยู่เฮือนบ่
บอยเธอเราอยู่พุ่นอยู่หินอยู่หินขี้ไก่พุ่นละ
กินขี้ไก่พากันมานอนเฮือนบ่เมื่อคืนนี่หื
หินขี้ไก่
วันนั้นสบายนะนอนอยู่พี่เขาว่านะ
อืม
ไอ้เทิดก็มาว่ะ
ยันนอนอยู่พี่สบายนะแล้วกินข้าวแล้วมิแต่ว่าสิลาบงัวกินแล้วบัดนี้บ่บ่จักไปใส่เนาะผู้สิลาบเนาะ
ช่วงนั้น เบิ่งดูนี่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 พัวคอยเอา
ผู้สิลาบซีนน้ำเพิ่นไหน
ที่น้ำเพิ่นบ่
เอามาแกนะ
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาป้าวอนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะซื้อข้าวแล้วก็ซื้อซีนมาลาบพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ข้าวหาสิบโลนี่พี่น้องเอ้ยข้าวใหม่ใช่ไหมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งใส่ในนี้เลยให้เพิ่นตั้งให้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยข้าวใหม่ <sighs> ไปพี่น้องไปหาสาวใบพี่น้องเอ้ยสาวใบก็มาบ่วัดไปทางไหนพี่น้องเนาะเพราะว่าให้เพิ่นถือซีนนะนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาพบกันในทางนั่นแหละพอแพทย์บัดอันนี้ยากปาวอน
โดย
เฮ็ดหยังสำบายดี
สบายดีกำลังกิน
โอ้กำลังกินร่อนบ่
แม่น
<laughs> เอาสบายดีสบายเพิ่นเพิ่นมานอนพี่บ่คืนนี่
นอนอยู่เฮือนเพิ่นกับผัวเพิ่น
โอ้มาแล้ว
อืมมาเช้านี่แหละมา
โอ้เอาเอาไปหาเพิ่นก่อนสนะไป
โดยโดยโดย
เอาว่ากินอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ปูพอดีแล้วชวนกันมากินลาบซีนเลยนี่พี่น้องเอ้ยพอแผดซื้อมาหลายเติบสามโลปลายพุ่นนะคิดว่าหลายคน
เอ้าบ่แพ้คือซื้อมาหลายแท้น่ะกินหมดใช่บ่
ทีมงานเด้
อ๋อทีมงานช่างพร้อมบ่
เบิ่งพอตายนี่พอไปบีเห็นบ่
ฮะ
เท้าเจ้าตายนี่เห็นบ่พอไปบี
สบาย
ฮะ
สบายดี
อ้าวแนว
สบายดีไอ้แน่
สบายดี
เอ
แนวพอเท้าเจ้าตายนะ
อเตอ
เอาปืนมานะแม่พอเท้า
เอาปืน
เอาปืนมาแล้วมายิงพอเท้านะ
ในใช้พระเฒ่านะ
อ๋อ
นี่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 
ใช่ใช่ใช่ฮึบฮึบ
เท้าแล้ว
ฮึบ
ต่อไปต้องให้เอ้ยแหล่พาไปตัดผมไป้ตัดผมซาหัวเนาะ
โอ แม่
เออไปหาสวยๆไปขัดนาเอาหัวซิวไปนี่
เออ
เดี๋ยวเอา
ว่าเจ้า
จะอยากไปว่าห้าเชิมช่วย
ไปไปไป
โอ้ต้อง
เอาที่ไปตัดเป็นทรงวัง
ให้เอ้ยแหล่เนาะ
ต้อง
ทรงแสบก่อนนะคะ
ให้เอื้อแหล่ก็ไม่น้อยแล้วพาไปนี่
เป็นทรงว่างเขาไม่ได้อยากเป็นสมหวัง
คิดว่าเด้
แล้วมาแต่คืนนี่ได้นี่
แม่นมานอนอยู่พี่วะ
เอามาไกลเถอะโอ้ยคันเขาคันผ้าผ้ามือเขาเลยเขาคันผ้ามือเขา
อืม เดี๋ยวบ่หนาว จนแล้วหนาว
ฮะ
เขาคันผ้ามือ
นี่ใช้ฝ่ามือเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
นี่นี่นี่เขาคันผ้ามือนี่นี่นี่
ใช้บางขวดแก้วแตกใส่มือ
อันนี้อันนี้ อันนี้กดแก้วแตกเลย
อืม
นี่นี่อะไรนี่นี่นี่
นี่ใช้เบิ่งไงเบิ่งแหน่
มนโอ้ยปุย
เออดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
คอยระเบิดออกเลือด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 ดำคอยเลือดดำอยู่ในตู้คอยแล้วก็ระเบิดออกหมดแล้วก็ใส่เลือดใหม่ให้คอย
อืม อืม เฮ้ ย
เลือดไม่ยากก็เราแช่ไว้ในตู้เย็นในตู้เย็นเขาพอก็ยังนะเลือดไม่ยากเขามาถึงหมอเออไม่ยากเขาเราอยู่มุกอาหารเราเห็นบัตรขาวเราไปพูดละขาวไปยามีเรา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 ไปส่งมวยเอา
แม่นบ่
เอาหัวหัวหัวแก้วอะไร
<laughs> จบมวย
เอาไปส่งมวยละ
คือสั่งว่าแท้
ผักบุ้งกับกุ้งนาง
ในใช้โทรศัพท์ไอ้ชื่อให้นะ
ผักบุ้งกับกุ้งนางทะเลนั่นเขาอีพลอยนะเขาอยู่นี่แหละ
สบาย
ฮะ
ในใช้อันโทรศัพท์ไอ้ชื่อให้นะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่น้ำอยู่น้ำบักเปิดพุ่นละ
อยู่ในไอ้เทิดบ่
บักเปิดสดนั่นแหละ
ไอ้เทิดอยู่เฮือนบ่
บอยเธอเราอยู่ปุ่น อยู่หินอยู่หินขี้ไก่พุ่นละ
กินขี้ไก่พากันมานอนเฮือนบ่เมื่อคืนนี่
หินขี้ไก่
หื
วันนั้นสบายนะนอนอยู่พี่ครับนะ
อืม
ไอ้เทิดก็มาว่ะ
ยันนอนอยู่พี่สบายนะ แล้วกินข้าวแล้วมิแต่ว่าสิลาบงัวกินแล้วบัดนี้บ่บ่จักไปใส่เนาะผู้สิลาบเนาะ
ช่วงนั้น เบิ่งดูนี่นี่นี่
ผู้สิลาบชิ้นกับน้ำเพิ่นไหน
นี่พัวคอยเอา
สิ้นน้ำเพิ่นบ่
อ่ามาแกนะ มาแกนะเห็นพ่อบ้านมาแกนะมาแกนั่นเอาพอกระแยนั่นนี่นี่เราเอาไม้นี่แหละ
ปกทมหมดนะ
ตีหัวคอยจนหัวคอยแตกไกลนายนายเสียเซนถึงเลยหกโตได้รถดุดนะ
สบาย
ฮะ
กินอยู่บ่ลาบชิ้นมื้อนี้
กินกิน
กินเนาะ <laughs> ก็ซื้ออันขวดบี
นี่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 ให้นายต้องมากินเลือดแปลงเป็ดนะให้เรา
บีปลอมพร้อม บีปลอม
เท่าไรขวดน้อยบ่
กินน้ำนะ เอาลาเลย
ขวดน้อย
เท่าไรนะ
ขวดซาวสองพัน
ขนาดนั้นแหละเนาะนี่
แม่นขวดน้อยนะ
ป่านนั้นก็ซื้อมาก็ตั้งขายชาวพัน
เวเวเวยังนะ
อ๋อ ต้องเพิ่มเนาะ
แม่น
อันนั้นฮะ เราเป็นเสือสมินว่านะ
เพื่อจะมีคนซื้อ
บอกบอสว่าซาวพัน
พอเฮาได้นะ
บัดก็เข้าไปซื้อซาวสองพัน
พอเท้าเจ้าได้นะพ่อแพน
เนี่ยมันขึ้นราคา
พ่อแพน
ขึ้นสองพันเลย
กูกินเองขี้กระเดือนนะพ่อเท้าฉะนั้นจะเบิ่งดูเรากินลูกสาวเราเองกินอีหลอนนะ
ในไส โอ
อันนี้นะนะเรากินอยู่หัน
้
แต่สงสารชาวใบเนาะสภาพ
นะ
แม่น
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงมาแล้วลุง
แม่ในลุงเขา
ลุงก็มาเลย หืม
เอาแม่ลุงเขา
ข้อยอยากให้
ลุงเขาบนอยู่ลุม
ว่าง่ายๆถ้าให้เอื้อแหล่กับไอ้น้อยพาไป ชาหัวเนาะตัดเล็บ
บ่แม่นสาวหัวตะเล็บคอยนั้นคอยนั้นสิไปอาบน้ำมนต์เดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดได้ซะ
แม่นอาบน้ำมนต์เลย
คันคอยอาบน้ำมนต์นั้น ดีคันคอยว่าคอยอาบน้ำพระอะไรก็บ่ได้ดีนะ
เนาะ ละ
อาบน้ำมนต์บ่
คันอาบน้ำมนต์นั่นดิ
เจ้าสิอาบบ่
สิอาบมาแล้วกันอาบน้ำพระแล้วก็บ่ดีนะ
แต่ก่อนเราเป็นคนสะอาดสะอ้านได้สบาย
เออ
แม่น
ทาแป้งเนาะแต่เก่า
อันนี้ได้พ่อแม่เฮานี่นี่นี่เฮาบ่ได้มีพ่อแม่เลยนี่ดอกแค่นี้ไหม
อืมถ้าเจ้าสิอาบน้ำมนต์แหละ
พ่อแม่เฮาหมดแล้วนี่
อ้ายสิพาไปวัดแล้วให้เพิ่น
อันนี้นะพ่อแม่นั่นนี่ฝรั่งเขานี่นะฝรั่งเขาสิทำลายเฮา
นี่เนี่ยวัดนี่เนาะ
วัดใกล้ๆนี่วัดป่านี่
อืม
ยำยาแก้วนี่ ให้เพิ่นอันนั้นให้เนาะ
วัดป่านี่ก็มีบ่น้ำมนต์นะ
มีให้เพิ่นเฮ็ดให้
น้ำพอคอยกัน
เจ้าสิอาบบ่แหละน้ำมนต์น่ะ
ของไอแมนไปขอเขามาลาโทนะอยู่หันเฮาไปอาบทำเกียเฮา ทำเกียนะแม่ยาเขาอยู่หันทำเกีย
ว้าย
ตามเกียร์ก็ได้คันเรามีรถใหญ่เนาะ
เออ
รถจักรไปบ่ได้นะไปบ่ฮอด
ถัดโพนแม่หัวโพนนะเคยกินเหล้าแม่ถัดโพนมองแม่มองแม่ยาเขานั่งเครื่องนะไปแก้บะแก้สมโพธิพระ เคยกินเหล้าแม่หัวโพนนะแม่หัวโพนแค่นี้ เคยกินเหล้า
สาวใบ
ไอ้เธอก็กินเวลาก็กิน
ค่อยๆเว้าค่อยๆเว้าตั้งสติแหน่
ตั้งสติคือคอยบ่ตายคอยนะ
ข้อยว่าเลาบ่ได้หลายปานใดเลาเว้ารู้เรื่องเลาเว้าอื้อเนาะนำใด
เออเนาะอยู่แต่เราเว้าเราเว้าผู้เดียวเว้าง่ายๆซะอยากให้ฟังก่อนจั่งเว้า
เจ้าเจ้าเชื่อบ่เดี๋ยวนี้เลาขาดทั้งวิตามินพร้อมบ่แฟะ
ขาดหลายอย่างแล้วข้อยเบิ่งนี่
เลาจ่อยเนาะ
เลาจ่อยลง
แต่ก่อนกำลังตุ้ยโอ้ตอนนั้นกำลังตุ้ยพี่ที่งามตอนเฮ็ดเรือนให้ใหม่ๆนะ
แม่นโอ้ยเราก็สะอาดสะอ้านได้ตอนน่ะ
ก็
อาบ่าวพอดไปทางใด
บ่เข้าใจเลาคือกันนะ
ว่าเพิ่นแล่นมาก่อนเนาะ
หรือว่าเพิ่นบ่เห็นเอื้อยใบบ่ย้านว่าเนาะ
บ่แม่น
ย้านเลาบ่เห็นแล้วเลา
พู้นอยู่ในทางพู้นเดี๋ยวนี้น่ะ
ฮะ
ข้อยว่าอยู่ในทางพู้น ย้านเราทันได้มาฮอดเราซ้ำ
บ่
มาเขาเสียนั่น
ฮะ
กบเด้น่ะ
บ่เราลงไปเล่นน้ำอยู่ เราลงไปเล่นน้ำอยู่
เอ้ย
ใครกิน
เป็นไดอ้าย
เนาะ
อ่ะพ่อแพทย์
ฮะ
งาคอยเรากินละเอียดลาน เราเกี่ยวหมากอยู่ในโรงพยาบาลนะไม่งาคอยได้
ไส เคี่ยวหมากอยู่ในโรงบาล
เกี่ยวหมากอยู่ในโรงพยาบาลไม่งาคอยได้นะฮะเห็นบ่เฮามาเอาเลือดงัวเลือดควายให้เรากินนะ
อ๋อ
บ่ได้มีหยังกระติ้วบ่ติดถุงมาให้เรามัดผมเนาะ
เราเติมเลือดนะคอยได้นะ
แม่น
เอาไม่ยะไม่ยาคอยได้นั้นเราเอาร่างกายคอยไปแต่ไม่ยาคอย
เหมือนผู้หญิงเลยเราผัด
เราไปลุน เราไปลุนเราเจาะเอาเงินในตึกหนองบัวนะจนหมด เราเจาะเอากี่ซีกี่ซีในต้นแดงนะ
จน จนเบิดบ่
จนหมด
อืม
ตึกหนองบัวเลยนะ
คือมาเอาหลายแท้
จอขี้ซีบ่
เจาะกี่ซีอากาศเป็นคนเจาะลูกชายเราเป็นคนเจาะ อากาศผู้เอาบ่
บ่แม่นไอ้เทิดบ่เป็นคนเจาะ
บ่อ่าอากาศผู้เอาพอบีบีนั้นเจาะออกไอ้เทิดอยู่หันนะกับเขาไอ้จอยนะ
อ้ายนะ
อากาศเป็นคนเจาะ
ค่อยๆเว้าค่อยๆเว้าตั้งสติดู
เขาไม่ได้ตายเขาตี
ค่อยเว้าเด้อ
จักหน่อยชุมอ้ายสิไปลาบงัวสู่กินเนาะ
เฮาในหนองผือนะ
แม่นจักหน่อย
อากาศตีเฮาอยู่ในหนองผือแล้วเขาเอา
งัวพักเฮือนสบายเนาะมาใส่เนาะ
ผัก
กลุ่มมาจับตรงนั้น
จะเอามาอยู่บ่
มาอยู่ซื้อมาอยู่แต่ว่าผักกับผักหยังกับผักหอมผักหยังเนาะก็หลายอยู่เดะ
ค่อยค่อยค่อยนะค่อยสิคอโตอากาศนึงขึ้นมาอยู่น้ำคอยนะ
มากินนำกัน ไอ้เทิดคือว่าไอ้เทิดอยู่เรือนบ่
แต่คอยก็ได้รถ
คือได้ยินแม่ป้าว่า
วิสาแกดแล้วมาเฮ็ดเฮานี่วิสาแกดแล้วมาเฮ็ด
ไอ้เทิดอยู่เรือนกี้นี่มาชวนเรามากินนำกันเลย
แม่นคันอยู่เรือนนี่คันบ่ทำความสะอาดก่อนมันอยู่บ่ได้ดอกเจ้าเขาทำความสะอาด
วิสาโควิดอากาศแล้วมาเฮ็ดเฮานะ คันคนอื่นนะบ่ได้เฮ็ดดอกวิสาโควิดเราแล้วมาเฮ็ดเฮานี่
เมื่อวานนี้กำลังชวนลุงเราไปเก็บเครื่องไว้ยามมันเสียว่าถ้าเพิ่นสินานมานะ
มันสิเจ้าฮู้ว่าวิสาโควิดอากาศมาเฮ็ด
อืมไปแล้วบ่ล่ะ
ไปแล้วเด้เอากระปุ้ยกันหยังหั้นแหละพวกเสียมพวกหยังตัวใดมัน
แล้วแหละ เพราะว่าพวกเขาน่ะ
เป็นตาเขาเอา
เขาเฮ็ดผักนะยัง
เออ
ไปก่อน
ยังบ่น่ะ
มื้อนั้นเราเว้าอยู่เดะเราว่าสิไปเราว่าข้อยว่าดีแล้วข้อยว่า
คันละเขายืมไปได้เนาะ
แม่น
ย้านเขายืมตานางเราน่ะ
อ้าย
อย่ามันแล้วตานางไว้หั่นแหล้วเนาะ
สิเจ้าเคยเห็นบ่พระพวกนั้นเราขึ้นแบบนี้
สะบ่
นี่
พระ
นี่
ป๊าดที่โถ่
พระเราสักลายในเมืองไทยนะเราขึ้นแบบนี้แล้วแบบนี้นั้นโตนั้นยังโตคอยตีนยังตีนไอ้เติร์ดเลยอยู่ไอ้คอยใส่หอยจูบนี่
ไอ้เทิดบ่
อ๋อให้คอยจี้ใส่หอยจูบเล็บคอยอยากลง
ฮักแฮงบ่ฮักไอ้เทิดนี่เอ้ยบาย
เราอยากลงหลุมนี่เจ้าเคยเห็นบ่เล็บคอยนี่อยากลงเลยมันสิออก
มื้อนี้เกิบแล้วฮะ
อืม
ทางนี้เล็บคอยนะ คอย
ต้องซื้อเกิบมาให้เราเด้อพ่อแพทย์เด้อถ้าเราอยู่เรือนเนาะ
แม่น
เกิบแบบนี้แหละซื้อเกิบแบบนี้มันแน่น
แม่นแม่นแม่น
ถือเท่าใดปีแล้วจังเป็นใช่ละหาเกิบแบบข่อยเด้อแน่นแฮง จี้สี่ห้าหกเจ็ดเดือนละ
อืม
เนาะเจ้าก็เห็นข่อยถือเกิบนี้นะ
แม่นเกิบเพิ่นก็ขาดแล้วเด้น่ะ สบายเอาอยู่บ่เกิบใหม่
เอา
เอา อ้ายเจ้าสิอยู่เรือนบ่มื้ออื่น
พวกนี้ไปแกไปหาพระ
สบาย มื้ออื่นเจ้าสิอยู่เรือน
พอชมอย่าพอ
เขาบอกว่า
<laughs> อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเวลาเราถามเรานั้นเราจมไปผู้เดียวของเรา
จมพลังบ่
แม่นเจ้าสิอยู่เรือนบ่อ้ายซื้อมาให้มื้ออื่นนี่
ไปเจ้า พ่อคอยสิไป
โทรศัพท์น่ะอยู่นำไอ้เทิดบ่
คอยสิไปหาเราแล้ววันนี้ไปหาไอโทรศัพท์มาแหละ
อ้ายโทรหาคือบ่รับสายอ้ายแหน่
เอากอยู่ในโทรศัพท์มาแล้วเจ้าก็ได้เขาสิว่าไปช่างอีก
มีแต่ว่าถ้าจะ
คือบ่รับสายอ้ายแหน่ซั้นน่ะ
ก็อยู่นำอีเถิดผลเรา
ชี้หามือนี่ฮะเจ้าป้วนเปี้ยนอยู่นี่จะไปไสเนาะ
ลงไปเล่นนี่นี่ในน้องยาแก้วนี่เราลงไปเล่นในน้องยาแก้วแล้วก็จับอัญคูเด้อเจ้านั้นจับอัญคูนะอัญคูตัวไปเป็นโตนะ
คันซุมอ้ายอั่นหาบ่เห็น จะบ่
โอ
แล้วจับแล้วไปมัดเอาไว้ในแดดนะจักสิบมือแล้วยาคูอยู่ใดบอกกยานหัวโลนนะกยานว่านะว่าอายกุหลาบแล้วแล้วว่า
้
ย้านคนหัวโล้นบ่
เอออัญคูนั้นยานแดดอัญคูยานแดดคน
ย้านแดด
เออ
นั้นยานข้าวสาร ผู้มานั้นยานข้าวต้ม
อ้าว
ข้าวนมนั้นยาน ยานผี
อืม
เอ้ยเนาะสบาย ผู้ใดย้านอิหยังอิหยังย้านอิหยังบัดหึ
ข้าวนมยานผีพอคอยไปหายังกระต่ายนะเราเห็น เราเห็นกระปังปังป่านะเรายิงละ เรายิงแต่ปืนแก๊ปเราว่าเราว่าเราว่างูป่า
เห็นปองป่า
เราว่าหมูป่าเอ้ย
เราเห็นปองป่าข้อยก็ยอมอยู่เด้คันเห็นปองป่า
ถ้าเอาคอยกันตอนนั้นไปยิง ยิงยิงหมูป่านั้นยิงยิงเอาเอา
หึ
เราเห็นปองป่าสิดอก
ปืนอากาศยิงหมูป่านะ
เห็นปองปลา
ไปยิง หมูเขาพอทางคันมา
เออ
จนหมด
แม่นถ้าข้อยอยากให้เจ้าเจ้าน่ะ
อ้า ย
ตัดเล็บแล้วก็อาบน้ำ
สบาย ฮักไอ้เทิดแฮงอยู่บ่ มักไอ้เทิดแฮงบ่
อ้าว บ่ได้ว่าดอกว่ามักให้เขายันเด้
แพงเนาะ
บักแมนกับตู้ปันกับ
แพงเนาะ
ไอ้แม็กผู้จมน้ำนะอายเขาได้ผู้จมน้ำนะ
อืม
เขาคือการ
เอ้
ไอ้แม็กอ้ายบ่
เว้าได้เขา
ย
แม็กบ่
มัดอยู่บ่ผมสิมัดบ่อ้ายสิไปหาขอจากอีติ้วมานี่
ไอ้แม็กนะอายเขานะ
ขออย่างติ้วมา
คันไอ้กบเลยเราอยู่พุ่นได้ลูกสาวอยู่น้ำเฮาพุ่น
ขอหนังยางเนาะ น้ำนี่นะน้ำลานปลาวอนนี่
เขามีเจ็ดวอนแนวนะ
ใช้ไม้อันเดียวบ่เนี่ย
แม่น
มีเจ็ดวอนแนวนะ
คนมีไม้พี่น้องเนาะ ปานแน่หนึ่ง
วอนพาเฮานั้นหน้าดำแนวนะ
เอ้า
บ่เอาดอกมันบ่ได้เปิดมันใช้
เห็นเนี่ย
เขานั้น
บ่ได้เนาะ
เขามีวอนเดียวเลยเขาคอยก็มีเจ็ดวอนนะวอนพาหน้าดำนะคอยนะ
ขวานผ้าหน้าดำ
วอนพาหน้าดำ คันเจ้านั้นจักแหละก็จักก็เกิดมาเสเวนเกิดมาเสกรรมแล้วก็
เอ้า ไมค์ข้อยเปิดอยู่บ่นี่
คอยคอยเตือนไว้เท่านั้นแหละคอย
เปิดตัวนึง
ข้อยคือปิดนั่นน่ะ
เฮาอยู่ในชั้นเดียวแล้วเฮาอยู่
ต้นไผ่นี่
มีที่โลกได้สิลงไปทับเฮาโลกออนไลน์ได้สิลงไปทับเฮาเดี๋ยวนี้
มันเบิดไฟเองเนาะ
คันไลน์ออนโลกแล้วบ่มีนะเฮาเป็นบ้าหมดเลยตำรวจเป็นบ้าเจ้าเคยเห็นบ่
อืม
แล้วก็มาเป็นตำรวจเจ้าเคยเห็นบ่
บ่เคยดอก มา
มาเป็นตำรวจยาบานี่เป็นตำรวจเจ้าเคยเห็นบ่ แล้วตำรวจนั่นผู้มันเป็นบ้า
อย่า อย่าสูบเด้อบัดนี้จ้าแล้วสูบ
คันค่อยสูบยามาแล้วค่อยเป็นตำรวจพาจับหมาเจ้าเคยเห็นบ่พาแหลกหมาเจ้าเคยเห็นบ่ ค่อยบ่เคยเห็นเลย อะไรอะไรยังบ่เชื่อ
อย่าสูบมันเด้อบัดนี้
บ่หนาวบ่ตอนคืนน่ะนอนอยู่ไสถามแหน่
บ่ กลางคืนน่ะ
นอนอยู่ไส
ก็นอน นอนอยู่ดงน่ะ
นอนอยู่ดงอยู่ป่า
แนวปอก็เป็นป่าป่าไม่ป่าไม่ป่านะเขาบ่ได้เป็น
แล้วบ่หนาวบ่เป็นหยังล่ะคือบ่มานอนเรือนแหน่
เขาบ่ได้เป็นยนต์บานอะไรเขาบ่ได้เป็นบานยนต์นี่
ฮะ
พ่อแม่เฮาน่ะ
เป็นหยังคือบ่มานอนเรือนซั้นน่ะ
เราอยู่ในตับต้นไม้นี่ไม่ยากก็นี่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  เห็นว่าไม่ยากเลย
อ้ายพี่น้องเอ้ย
อันนั้นลูกไผ่เล่านั่นนั่นนั่นน่ะ
เคยชวน เคยชวนอ้ายเทิดมานอนเรือนอยู่บ่
เมื่อคืนนี้เราเมื่ออะไรเราขี่รถจักร
ขี่รถจักรมาส่งเจ้าซื่อๆ
เรา
โอ้ แล้วเลาก็กลับไป
แล้วเราเห็นเราเห็นเวียกก็บ่เห็นบ่เห็นมีเงิน จากเราไปบนตา
โทรศัพท์น่ะอยู่นำเลาพู้นตอนนี้เนาะ
ไปแต่ดวงวิญญาณอยู่นำมาแกนหมด
เนาะ กลับมา
อ่า
อยู่นำพ่อบีบีหมดดวงวิญญาณนะ
ก็เหมือนเดิมอีกแล
มีแต่ด้วงวิญญาณพ่อบีบีเขาปล่อยมานะบ่แม่นดอกโตแท้นะ
วเป็นไงเนาะ
อยู่นำอ้ายเทิดโทรศัพท์ตอนนี้ก็ได้
อันตูนเอาคืนนั้นดวงวิญญาณพ่อบีบีจากไอ้เถิดนั่น
เลาว่า สบาย
ได้
อ้ายเทิดน่ะไปเฮ็ดหยังตอนนี้
เราไปเยี่ยมอ้อยบดอ้อย
ไปเหยียบอ้อย ปลูกอ้อย
บดบดอ้อยใส่โบสถ์ ใส่โบสถ์เฮียน
เออ
แต่คอยนำคล้ายๆอยากให้เขาเฮ็ดจนลูกเขาตายดับตายวายหมดพ่อแม่เขาจะบ่มีมองอยู่
อื ม
เขาเฮ็ด เพราะว่าพ่อเขาตีเขาจนหัวแตกหัวลูก
เจ้าสิมานอนอยู่เรือนบัดย้านบ่ตอนนี้นะ ก็เลยไปหาอ้ายเทิด โอ้ นอนผู้เดียวก็ย้านเนาะ เอามานอนนำป้าวอนก็ได้เด้อ มานอนอยู่เรือนป้าวอน อ่า อ้ายสิบอกเพิ่นให้เด้อ ว่าให้เจ้ามานอนนำแหน่
เฮาสิไปเฮ็ดเฮือน ถ้าเราอยากอยู่เฮ็ดอ้อยเฮาสิไปเฮ็ดเฮือนแคมคลองอะไรอายเฮาแหละนั่นน้ำเงิมเลย
เฮ็ดเรือนแคมของ
แคมคลอง เฮ็ดเฮือนแคมปากคลองน่ะข้อยสิอยู่ผู้เดียวข้อย
อืม
แล้วสิเจ้าไปก็สบายอยู่หั่นน่ะเงียบๆอีกอยู่กับพี่กังกอยแล้วก็พ่อ
กับผีกองก้อย
อืม ข้อยงัดได้ได้ทำพี่กังกอยนะ
โอ
เจ้างับได้บ่คือข้อ้ยผัวข้อยได้เขาลักเอาแต่กี้นะเอาไปเฮ็ดผัวน่ะ
อ่า
เข้าใจเฮาไว้นั่นแหละคือเข้าใจ
ๆ เนาะ
ผู้นั้นแหละครับที่เป็นโควิดนะ ผู้นั้นแหละ
ผู้นั้นบ่
แล้วก็เฮ็ดให้คนมายาก็มีเคยยาลงมายาก็นะ
โอ
มีเคย้ยาลง ยา
อ่า
แล้วเขาเข้ามานะเป็นนักแข่ง
มื้อเช้านี่ข้าตื่นนอนมานี่กินข้าวแล้วบ่นี่ กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับเห็ด
ฮะ กับเห็ด เห็ดหยังน่ะ
เห็ดเห็ดหูนูนี่แหละ
โอ้ กินอยู่ไส
กินอยู่เฮือนนะ
กินอยู่เรือน
อืม
แกงกินเองบ่
อืม
เออยังแกงเฮ็ดเป็นอยู่เนาะ <laughs> เก่งแล้วซั้นน่ะเอ้ยเบิดแล้วบ่ข้าวน่ะ
เขา
อืม
เอามาไว้อยู่พี่แล้วเขา
มาไว้ไส
เราอ่ะเพราะว่าลูกน้องเฮานะเขาบักอีกับไอ้เมียสิซื้อมาให้ลูกน้องเฮาได้นะบ่แม่นนายเฮาได้นะบักอีกับอามี
อื
เขาอยู่โรงงานน้ำกะ
ม พี่น้องเอ้ย
โรงงานปลาโลมาจะว่าไผอยู่ในโรงงานปลาโลมามีแต่คนโทษเฮาหมดให้สิเจ้าพะเนียดก็เลย
มีคนโทษเพิ่นบ่อยู่โรงงานปลาโลมา
มีแต่คนโทษเราเราอะ
ปลาโลมามีแต่คนโทษ
อืม
คนโทษคอยแล้วนะ
เฮ้ยสบายตะกี้เจ้ามาเฮ็ดเรือนอยู่นี่บ่
คนโทษคอยมาแม่นได้คอยโทษเขาคนนั้นโทษคอยนะ
สบาย ตะกี้เจ้ามาเฮ็ดเรือนนี่บ่กับไอ้เทิดน่ะเจ้าได้อยู่จักเทื่อ
คอยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่นะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ได้ผิดกันนะนะช่วยว่า
อืม
มีคนไปอำเราอยู่ในเครื่องหายใจขาดนะ
มีคนไปอำ
มีคนไปเอาลางเขาไปอะนะ
โอ
เอาลางเขาไป้ลางดวงวิญญาณเขาแต่ลางดวงวิญญาณเขาได้อยู่นำเฮา
โอ
เขาอยู่ตรงพุงจนว่าเขาเขามาห้องปีปีปาปาบนะพวกเขาได้ไปห้องนะบักอากาศคอบีได้นะ
้ โอ้ ยค่อยๆเว้าค่อยๆเว้าแล้วก็ค่อยๆอันนี้แหน่
แต่ก่อนเราอยู่นี่บ่
ตั้งสติตั้งสติเด้อ
บ่น้องแผน แต่ก่อนเราอยู่นี่บ่
แม่นแต่ก่อนเราอยู่นี่แหละตูบเรานะ
เออ
เราว่าอยู่อาทิตย์หนึ่ง
แต่กี้เจ้ามาแก้เอาชาวตูบแล้วอยู่นี่บ่ตะกี้
แม่นแกงเสาตูบเราซื้อนำลาวอีกซื้อนำอันนี้นะนำป้าเรานี่สามแสน
อ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะเขาไอ้ตามันก็ตาย
ฮ่าหึ
เขาไอ้ตานะพวกใครจะพานะก็ตายแล้วนะเขาไอ้แมนเขาไอ้แมนช่วงนั้นมาเอาลุ้นเอาตอนนั้นนี่ผู้ไปส่งยามานะพ่อก็แล้วรอดพ่อก็นะพ่อก็ได้เป็นคนดึงผู้ถูกยิงยามานะก็เห็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไหนนะ
สาวใบ
ยามานั้นจะว่าไพ่เป็นยามานั่นนะ
น่าสงสารแล้วเนาะ
น่าสงสารแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย
จะว่าไพ่เป็น จะว่าไพ่เป็นยามานั้นเจ้ามาได้เป็นเป็นอามานะ
อื
ผู้ใดผู้ใดเป็นยามะ
ม
เขาไม่เห็นว่าเขาไปส่งอยู่เมืองไทยนะเขายิงได้นะเจ้ามาได้มาเป็นนะเขามาลางให้เขาเห็น
เอามาเป็น
อืม
มาเป็นมาแล้วได้
เจ้าอยากอันนั้นบ่เจ้าอยากอันอยากให้สาวแหล่กับอ้ายน้อยมาหาอยู่บ่
เอ้า
อ้ายสิโทรอ้ายสิโทรบอกเลามานี่
พวกนั้นนะเขาเป็นจอมโจรนะพวกนั้นนะก็เป็นจอมโจร
เลาก็หาเจ้าอยู่เดะ
เป็นจอมโจรพวกนั้นนะวะ
จอมโจรนะพวกนั้นนะ เฮานั้นเป็น
เจ้าเป็นตำรวจบ่
เป็นคนอันเดียวกันเขาไม่ได้เป็นตำรวจเอาอยู่ในถ้ำคือกันนะ
อืมอ้ายสิโทร
เขาใส่พระคือกันนั้นต้อง
อ้ายสิโทรบอกเลาเด้อ
ต้องหาพระให้คอยแทนนำได้
ว่าสาวใบมาบ้านแล้วเด้อว่าซั่น
ตะกรุดนะคอยว่าเอาตะกรุดอะไรผู้ไปนะ
มื้ออื่นอ้ายสิเอาพระมาให้เอาบ่
มันพระนะอยากได้อยู่
มื้ออื่นคันคันเจ้าอยู่มื้ออื่นอ้ายเห็นนะอ้ายสิเอาพระมาให้
มันพระแทน ให้มันควบคุมพวกพญาดำนะ
อ้ายมีอยู่พระ เนาะ
พวกพญาดำเลยพวกไปเตะดวงวิญญาณการร่างกายของเราตัวตนเรานี่มันมันพญาดำนี่
อ้ายสาวใบ
ร่างกายคือเจ้าบ่แม่นพญาดำ
ทำไมเฮานั้นเคยสิไปล้างพญาดำนะให้ขาวเขาบ่ขาวจังซี่
โอ้
เสื้อผ้าที่ซื้อมาให้เพิ่นจักแม่นเพิ่นไว้ไสถิ้มใส่พี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนนั่นแหล้วเพิ่นบ่ซักชื่อพ่อน้องแพ้
เสื้อแขนยาว ส้งขายาว คนละสุดกับไอ้เทิดไอ้เทิดน่ะเห็นใส่อยู่สาวใบบ่เห็นอันนี้ ใส่ทวิตน่ะใส่อยู่แล้วจักทิ่มใช้ บ่หนาวบ่ล่ะไปนอนบ่ใส่เสื้อแขนยาว หึ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ใช้ผู้หนึ่งเพิ่นบ่ได้มาบ่แม่
นั่นล่ะหายาพอนะ
หากยา
ใบหน้าใบหน้าหายาดีวินดีเมา
พอแม่ยาคอยนี่
อืมแม่นนั่นแหละ
ตอนแม่ยาคอยเสียเนี่ยอันนี้แหละเขาไปขุดเอานี่นี่ เขาไปขุดเอาในมองเฮือนไอ้นายนั่นเป็นกระสือนะเป็นปอบนะ มองไอ้นายทหารนะเหือยาหินนะยาหอยนั่นนี่นี่
ว่านั่นบ่
ไปขุดเอาในห้องเรือนี่นี่แหละ
ตัวใดล่ะ
นี่นี่กกอันนี้แหละ นี่ได้นี่พวกเอานี่นี่ไม่เห็นว่าเราอยู่แต่เสือนี่พวกเอาแล้วนี่นะ
เออเสือผัวเจ้า
อืม แต่กันว่าร่างกายเรานั้น
อืมอ่าๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
น่าสงสารเนาะ
แม่น โอ้ยเนาะเห็นแล้วก็อีตนพี่น้องเอ้ย สบาย เจ้าฮู้บ่แม่ผู้เพิ่นซื้อดินซื้อหยังให้เจ้าน่ะเพิ่นเป็นห่วงเจ้าแฮงได
เออเราก็อยู่นี่แล้วเรานะ
ฮะ
เราก็อยู่นี่แล้วนี่
อยู่ไส
เราอยู่ประเทศนอกแถวนี้แหละ
แล้วอยู่ประเทศนอก
เราอยู่ประเทศนอก
อยู่ฝรั่งเศสพุ่นได
ฝรั่งเศสกับฝรั่งเศสก็อยู่พุ่นแล้วฝรั่งเศสเขาไม่ทำเขาได้ฝรั่งเศส เฮานี่เขานำเขาไม่ได้ฝรั่งเศส
มันชื่อเขาจะเข้าถ้ำเนาะ
ผู้ใดสิเข้าถ้ำ
อ้าวยนต์เนาะยนต์บานยนต์บิน
อ
ยนต์บ่
สนามยนต์นะอยู่ลุมเฮาได้เฮานี่ไม่ได้เป็นได้สนามยนต์
ืม
มีแต่เฮาอยาก ให้สนามยนต์นะขึ้นมาช่วยเฮา
เจ้าสิไปบ่ไปเที่ยว
เอาพี่น้องเนาะ
ไปอยู่
หึ ไปเที่ยวอยู่ศูนย์รัฐสร้างไปบ่
ไปอย่างนั้นแหละ
ไปเนาะ โอ้เอาวิทย์งานวันชาติแล้วอ้ายสิ อ่าให้ อ้ายสิพาไปเด้อ
อืม
ไปเที่ยวอยู่ศูนย์รัฐสร้าง ไปอยู่หันก่อนเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นหาข้าวให้กินเนาะ
เพิ่นหาข้าวหาน้ำให้กินกินหืดกินยา
จัง จังบ่ม่วนเอ้ยจังบ่เมื่อย
บ่เมื่อยนี่ไปนอนอยู่ตามป่าตามดอนมันก็หนาวจังหนาวแล้ว น้ำในบ่ได้อาบเลยนี่นะ อ้ายว่าแล้ว เฮ้ยเฮือนซานมีก็บ่พากันมานอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานซื้อดินซื้อดอนให้แล้วก็พากันไปรับจ้างก็มาแล้วบ่ได้ไกล ผู้ใดจูดรถถีบนะ
เฮานี่แหละจูดไอ้เถิดไปบ่มา
จูดจูดเฮ็ดหยังล่ะรถถีบนะ
เฮาจูดทิ่มเส้นยังใส่แม่เถิดนะ
โอ้ย <laughs> บ่อยากขี่อีกบ่
ใส่แม่เฮา บ่แม่น คนนะเขาอยู่ในใส่ไก่
หึ
จูดทิ่ม
รถนั่นแหละ
ก็บ่ว่าดอกแต่ย้านมันไหม้เฮือนเนาะ
เขาจูดทิ่มทานไก่ซ้อนแล้วนั้นทานไก่ซ้อนแล้วอยู่หันนะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย ไว้ขี่แล้ววะผู้ใดสิจูดฟืนจูดไฟไปตัวทีบ
ลาวมาเฮ็ดใส่ตันให้คอยนะ
เกือบแล้วค่ะ
เนาะพี่น้องเอ้ยสบายพุ่น เกิบเพิ่นขาดแล้วเด้อนี่เกือบขาดเอ้ามื้ออื่นน่ะอ้ายสิซื้อเข้ามาให้เด้อเจ้าใช้เบอร์หยังเกิบเจ้า
โอ้
ฮะ
อันนี้ก็อายนั่น
เกิบเกิบอ้ายนายบ่
แม่นอยู่ประคองเพิ่นเขาอยู่นี่นะให้สิบ่
<laughs> คือได้ยินว่าเอาเกิบอ้ายนายไปใส่เกิบเจ้าขาดแม่นบ่
อ๋อ
เอากะเอาโลดก็ได้เกือบฮะ
กินแล้วเขานะ
แม่นกะเอาก็สิพอสิถูกอยู่ดอกตีนเลาก็สิหลุดตีนข้อยหน่อยหนึ่ง
ใช้เบอร์ใดก็ธรรมดานะเกิบอันนี้มันอยากยืดเด้
นี่พี่น้องเขานี่
แม่น
พี่น้องสวยนี่แล้วเขาอยู่ในคิวตาในสายเลือดสวย
อ่านี่
อยู่ในปากนี่ก็เขาเข้าหมดนะเข้าหมดลงนี่นะ
เว้าไปทุกทีปแหละ
พี่น้องคอยนี่ในคิวตานี่เขาไว้
ตั้งสติตั้งสติ
ก็เอาไว้พี่น้องเขาไปซื้อไว้ในคิวตาก็หรอก
เออ
ก็ยังเอาพี่น้องนี่นั่นไปหาแสงตะวันแล้วเอาได้โลด
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้พอแฝกก็สิขอตัวจบคลิปไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย